ลิเกสุดน่ารักแมว
อันนี้ชอนวาดลิเกเหรอครับ
ลิเกแต่ว่า
นะขอดูหน่อย อ๋อนี่ลิเกลิเกผู้หญิงเหรอครับ
ลิเกผู้หญิงแต่ว่าลิเกใหม่ สวยมากเขาวันสวยมากลิเกใหม่
เขารำสวยมากเหรอ
ลิเกใหม่
อะไรนะ
ลิเกน้ำเพชร
ชอนเคยไปดูลิเกน้ำเพชรมา
ใช่เขาตามหาพี่ของเขา
สวยมาก อ๋อหนูจำเนื้อเรื่องได้เหรอครับ
ใช่
ลิเกน้ำเพชรชอนไปดูมานานแล้วนะเรื่องนี้
ใช่ โอเคนะ